นี่หัดเดินดูทางบ้างนะ
ขอโทษค่ะ โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย นี่ลูกหมู ฉันบอกให้เธอเดินดูทางบ้างไง
ท่านประธานนั่นแหละค่ะที่เดินไม่ดูทาง เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หนูไม่ต้องเป็นห่วงนะหนูฟ้า อีก3 เดือน งานแต่งของหนูกับตาปีเตอร์ต้องเกิดขึ้นแน่นอน ป้าให้คำสัญญาเลย
แน่ใจนะคะคุณป้า ฟ้าจะไม่แพ้ลูกหมูใช่ไหมคะ
หนูน่ะอย่างกับอัญมณี ส่วนลูกหนี้อย่างยายลูกหมู มันก็เป็นได้แค่ขี้ไก่ ป้าไม่ยอมให้มันมาฉุดอนาคตลูกชายป้าหรอก
โอเคค่ะ ได้ยินแบบนี้ฟ้าก็สบายใจหน่อย
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย ฉันมาอยู่ในร่างคุณ ส่วนคุณมาอยู่ในร่างฉัน ไม่จริงอ่ะ เป็นไปไม่ได้
โอ้ยลูกหมู ก็มันเกิดขึ้นไปแล้ว เธอเลิกโวยวายแล้วหาวิธีกลับร่างเถอะ
พี่ปีเตอร์ กว่าจะมาได้นะคะ ฟ้ารออยู่ตั้งนาน
ใช่ หนูฟ้าเข้ามารอตั้งแต่เช้าแล้วนะลูก
จริงค่ะพี่ปีเตอร์ ฟ้าคิดถึงคิดถึง
หนู ผมขอตัวก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวป้าไปคุยให้เอง
ค่ะ ฝากด้วยนะคะป้าจุ๋ม เดี๋ยวทางนี้ ฟ้าเคลียร์เองค่ะ นี่ แกสู้ฉันไม่ได้หรอกนะยายลูกหมู แกนี่มันซื่อบื้อเหมือนพ่อแกเลยจริง
เหมือนยังไงเหรอ
ๆก็ซื่อบื้อเหมือนพ่อแกที่โดนแม่ฉันหลอกใช้ให้โกงจนตัวเองซวยนั่นแหละแม่ฉันเลยได้ผลประโยชน์ไป ไม่ใช่พ่อแก และครั้งนี้ ฉันก็จะเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์ไป ไม่ใช่แก
ลูกหมู นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ก็แต่งหน้าไงคะ
นั่นมันร่างกายของผมนะ เดี๋ยวก็มีคนอื่นไม่เห็นหรอก
แล้วยังไงฉันก็แต่งหน้าของฉันแบบนี้เป็นปกติใครจะเห็นก็เห็นแต่ฉันต้องสวยไว้ก่อน
ไม่ได้ ห้ามแต่งนะ ออกมานี่เลย
เอ้ยแต่นี่มันของของฉัน
ห้ามแต่งผมไม่ให้แต่ง
อ๋อนี่
ผมขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออ ลูกหมู ผมต้องขอโทษคุณที่บังคับคุณมาทำงานใช้หนี้แทนคุณอาดนัยด้วยนะ
เรื่องนั้นช่างมันนะคะ ฉันต้องรับผิดชอบแทนคุณพ่อฉันอยู่แล้ว พ่อฉันสร้างหนี้ให้กับบริษัทคุณตั้งเยอะนี่คะ
ลูกหมู ผมรู้ความจริงแล้วนะ ว่าพ่อของคุณไม่ได้ทำให้บริษัทผมโดนฟ้อง แต่เป็นแม่ของฟ้า ที่บงการทุกอย่าง
จริงเหรอคะ
จริงสิ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันหาหลักฐาน แล้วก็หาวิธีสลับร่างกลับด้วย
แล้วเราจะทำไงดีล่ะคะคุณปีเตอร์
เรียบร้อย ป้าจะกำจัดมารหัวใจให้หนูเอง
ขอบคุณค่ะคุณป้า ไปค่ะคุณป้าหลบก่อน
แต่ปีเตอร์
โอ้ย โอ้ย
ปีเตอร์เป็นอะไรไหมลูกแม่ขอโทษ
ฟ้าก็ขอโทษค่ะฟ้าไม่คิดว่าพี่ปีเตอร์จะลงมาพร้อมกับยายนี่อะค่ะ เจ็บตรงไหนไหมคะพี่ปีเตอร์ โธ่เจ็บหน้าดูเลยใช่ไหมคะเนี่ย
เลิกเสแสร้งแกล้งทำดีกับพี่สักทีเถอะฟ้า
ทำไมพูดจากับน้องแบบนั้นล่ะลูก
คุณแม่ยังไม่รู้ความจริงใช่ไหมครับ
ความจริงอะไรลูก
ก็ความจริงที่คุณแม่ของน้องฟ้าจ้องจะทำลายบริษัทของเรายังไงล่ะครับ และเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เป็นฝีมือของคุณพ่อลูกหมู แต่เป็นฝีมือของคุณป้าระดาครับ
นี่พี่ปีเตอร์พูดเรื่องอะไรคะฟ้าไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ถ้ายังไม่เข้าใจ งั้นก็ลองฟังนี่ดูนะครับ
นี่ แกสู้ฉันไม่ได้หรอกนะยายลูกหมู แกนี่มันซื่อบื้อเหมือนพ่อแกเลยจริงๆ
เหมือนยังไงเหรอ
ก็ซื่อบื้อเหมือนพ่อแกที่โดนแม่ฉันหลอกใช้ให้โกงจนตัวเองซวยนั่นแหละ แม่ฉันเลยได้ผลประโยชน์ไป ไม่ใช่พ่อแก และครั้งนี้ ฉันก็จะเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์ไป ไม่ใช่แก
ลูกหมู
ยายงูพิษ
คุณป้าคะฟ้าขอโทษ นะคะ คือฟ้าไม่รู้เรื่องค่ะ
ถึงว่าล่ะมาเกาะแกะกับลูกชายฉันอยากแต่งงานจนตัวสั่นเพราะหวังจะมาปอกลอกนี่เอง
คุณป้าใจเย็นก่อนสิคะ ฟ้าอธิบาย
ไม่ต้องอธิบาย เธอเตรียมตัวโดนฟ้องได้เลย
ฟ้องไม่นะฟ้าไม่อยากติดคุก ฟ้าไม่ผิด คุณแม่ช่วยฟ้าด้วย
เราเกือบไปแล้วไหมล่ะครับคุณแม่ ลูกหมู ที่ผ่านมา ผมขอโทษนะ
ฉันก็ต้องขอโทษเหมือนกัน ที่เข้าใจผิดมาตลอด
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีใครอยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้หรอก แต่หนูเชื่อนะคะ ว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ใครทำอะไรไว้ ก็จะได้รับผลของการกระทำนั้นค่ะ
จ้า เออนี่หนูยังโสดอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถามทำไมเหรอคะ
นั่นสิครับ คุณแม่จะถามไปทำไม
เปล่าแม่ก็แค่จะถามให้ชัวร์ ลูกชายฉันว่างแล้วนะ ฉันจะไม่จับคู่ให้เขาแล้ว เชิญจีบกันได้ตามสบายเลย
คุณแม่
ชุดนี้เท่าไหร่เหรอคะ
ตัวนี้ 2,890 บาทค่ะ
โห เสื้อผ้าสวยๆเดี๋ยวนี้ราคาแพงจัง แต่ก็ไม่เป็นไร งานเลี้ยงรุ่นทั้งที ให้เกียรติเพื่อนหน่อย
รับไหมคะคุณลูกค้า
นี่ค่ะ เป็นเศษหน่อยนะคะ พอดีว่าวันนี้ได้แต่แบงค์ย่อย
ไม่เป็นไรค่ะ จะแบงค์ไหนมันก็เป็นเงินเหมือนกัน รอสักครู่นะคะ
ฉันไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้เลยนะปีเตอร์ ทำได้ยังไง
เอาหน้าโยกยังไงก็เพื่อนกันอย่าไปคิดแบบนั้นเลย
อืม
ว่าแต่แกเป็นไงบ้างหยกสบายดีไหม
ฉันสบายดี ธุรกิจร้านเพชรของฉันกำลังไปได้สวย
ดีแล้วธุรกิจฉันก็เริ่มอยู่ตัวแล้วเหมือนกัน
ยังไงก็ขอให้ธุรกิจราบรื่นนะ
ฮัลโหล สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คนสวยและรวยมากมาแล้วจ้า
หวัดดี
หวัดดีจ้ะ นั่งก่อนสิฝน
อ้าว แล้วนี่มากันแค่นี้เหรอ
อ๋อ ไม่หรอก เดี๋ยวมีมาเพิ่มอีก
ใครเหรอ
เอ้า ก็ลูกหมูไง
เฮ้ย มาช้าต้องให้เพื่อนรอ สงสัยเก็บแผงในตลาดอยู่ละมั้ง
มาแล้วทุกคน
อ้าว ลูกหมู มาพอดีเลย
มานั่งก่อนสิลูกหมู
ได้จ้ะ
แหม เดี๋ยวนี้หัดแต่งตัวสวยนะ แต่งสวยได้ แต่อย่าลืมกำพืชตัวเองล่ะ
ฝน
หยอกเล่น ฉันแซวเล่นน่ะลูกหมู อย่าคิดมากนะ
อืม ไม่เป็นไร ก็จริงอย่างที่เธอพูดแหละฝน ปกติฉันก็ไม่ค่อยแต่งหรอกอะไรแบบเนี้ย
เอาล่ะเอาล่ะ ก่อนที่บรรยากาศจะเสียไปมากกว่านี้ พวกเราก็อายุ 25 แล้ว มาอัปเดตชีวิตกันหน่อยไหม
ก็ดีเหมือนกัน เริ่มจากเธอเลยฝน
ก็ไม่มีอะไรมากนะชีวิตฉัน ตื่นมาใช้เงินแล้วก็กลับไปนอน เราก็ตื่นอีกใช้เงินอีกแล้วก็กลับไปนอนอีก
ส่วนฉันตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัว เปิดบริษัทเป็นของตัวเอง
ฉันก็มีร้านเพชรเป็นของตัวเอง พอดีได้ทุนมาจากคุณพ่อน่ะ
โห ทุกคนดูมั่นคงกันมากเลย เก่งกันจริง
มันก็ต้องแบบนั้นแหละลูกหมู พวกเราอายุ 25 กันแล้ว เราก็ต้องมั่นคงเป็นธรรมดา แล้วเธอล่ะทำอาชีพอะไร มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง
ๆ ฉันเป็นแม่ค้าน่ะ ปกติก็ขายได้เรื่อยๆ แล้วก็พอมีเงินเก็บบ้าง แต่ช่วงนี้ขายไม่ค่อยดี
โอ้ my god แม่ค้าตลาดนัดอะนะ
เธอขำอะไรเหรอฝน แม่ฉันก็เป็นแม่ค้าตลาดนัดเหมือนกันนะ
เปล่าฉันแค่อารมณ์ดี ลูกหมู เปลี่ยนหนทางทำมาหากินตอนนี้ยังทันนะ ฉันว่ามันตันแล้วแหละเธอลองเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองดูเผื่อว่าจะได้งานที่ดีกว่านี้
ขอบคุณนะฝน แต่ฉันทำอาชีพนี้ฉันมีความสุขแล้วแหละ
ฉันว่าเรามาชนแก้วกันเถอะ อ้าวชน
ชน หยุด ลิ้นเธอรับรสไวน์ไม่รู้เรื่องหรอก นี่เธอต้องดื่มนี่
ฝน มันจะเกินไปแล้วนะ ต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรลูกหมูคิดมากปกติเธอก็กินปลาร้าไม่ใช่หรอใช่ไหมโยกใช่ไหมปีเตอร์
ฉันขอนะฝน อย่าทำแบบนี้เลย เราเป็นเพื่อนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเข้าใจผิดแล้วในวงนี้เพื่อนฉันมีแค่หยกกับปีเตอร์ส่วนเธอก็เป็นแค่เพื่อนให้ลอกการบ้านสมัยเรียนเท่านั้นแหละ
ฝน ฉันรู้นะว่าเธอชอบแกล้งลูกหมู แต่เราอายุไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ เลิกทำนิสัยแบบนี้เถอะ
จริงฝนทำแบบนี้ดูไม่ดีเลยนะ
โหพวกเธอจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฉันก็แค่อยากให้มีสีสันเอง มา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 กินกันเถอะ
อืม
ลูกหมู ที่เราคุยกันเรื่องลงทุนทำธุรกิจฉันว่าเธออยู่ต่อก็ร่วมลงทุนกับเพื่อนๆไม่ได้หรอก ฉันว่าเธอกลับบ้านเถอะ ปีเตอร์โยกเธอลองคิดดูนะคนรวยๆแบบพวกเราถ้ามีเพื่อนไร้ประสิทธิภาพอย่างลูกหมูชีวิตเราคงตกต่ำแย่
กลับไปเถอะ พวกฉันคงร่วมลงทุนกันแค่3 คน
วาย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 เห็นไหมใครๆก็คิดแบบฉัน
ฉันไม่ได้หมายถึงลูกหมูหรอกฝน ฉัน หมายถึงเธอต่างหาก
หมายความว่ายังไงไล่ฉันกลับ พวกเธอจะไม่ให้ฉันร่วมลงทุนด้วยเหรอ
ก่อนที่เธอจะมาลงทุน เธอเอาเงินที่ยืมฉันกับปีเตอร์มาคืนก่อน อ๋อ แล้วก็เลิกโกหกได้แล้ว เพราะเพื่อนเขารู้นิสัยเธอหมดแล้ว
รู้ได้ยังไงอะ
ไม่ต้องสงสัยหรอกฝน วันๆเอาแต่คอยวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ทำตัวอวดรวย แล้วก็ชอบดูถูกลูกหมูอีก
พวกเธอไม่เห็นต้องว่าฉันขนาดนี้เลย ฉันอายนะ
ฝน ยอมรับเถอะ ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายนะ
ฝน ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ อายุมันไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าใครจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แค่ใช้ชีวิตในแบบของเราให้มีความสุข ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน
จริง ช้ากว่าคนอื่นก็ไม่เห็นเป็นไร เราทุกคนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเองเสมอ
ฉันเข้าใจแล้ว ฉันขอโทษ ฉันจะไม่ทำนิสัยแบบนี้อีกแล้ว ให้ฉันลงทุนด้วยนะ
ไม่
กลับไปปรับปรุงตัวเองเถอะนะฝน ชีวิตจะได้ดีขึ้น
จะเอายังไงกับชีวิตดีเนี่ย หน้าแตก แถมยังต้องใช้หนี้อีก ไม่น่าทำนิสัยแบบนี้ตั้งแต่แรกเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก